Navy on Tour at สัตหีบ Navy on Tour สำหรับอาทิตย์นี้นะคะ นินญ่าจะพาทุกท่านไปรู้จักกับแขกรับเชิญพิเศษของนินญ่าค่ะ ซึ่งเขานะหาตัวจับได้ยากมากนะคะ เพราะว่าปกติเขาจะอยู่ตามป่าตามเขาตามเกาะนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะเป็นเกียรติมากเลยที่เขาจะได้มาร่วมกิจกรรมพร้อมกับนินญ่านะ นินญ่าจะพาเพื่อนๆทุกคนไปไหน ไปรอติดตามกันค่ะ เฮ้ยมาแล้วรถเท่มากเลยสวัสัดีค่ะ
สวัสดีคร บ น้องนินญ่าปะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ
โอ้โหตัวจริงสวยกว่าในรูปอีก
แน่นอนพี่จะพาหนูไปไหน
เออ วันนี้มานี่มาสัตหีบเที่ยวไหนบ้างทะเล
เที่ยวแต่ทะเลเลยพี่
เดี๋ยวมี location เด็ดๆของสัตหีบ
ได้ค่ะ
แต่ว่าพี่อุบไว้ก่อนพี่จะไม่บอก
ได้เลยพี่
ไปขึ้นรถ
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
มา เร็ว
โอ้โห
มันจะ
สูงขนาดนี้ขึ้นยังไงได้ก่อน
ใช่ มานี่ปีนมาเลยเป็นลิงร้องเจ๊กด้วย
อ่าไหนๆพี่ไหนๆแล้วฝากถือ
เวลา เวลาเวลาขึ้นร้องด้วยเจ๊กเจ๊กเจ๊ก
เป็นคิงคอง
อ่า มาเลยที่ตรงนี้ก็อยู่ในพื้นที่สัตหีบซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งมันจะเป็นธีมแบบว่ามีการกางเต็นท์
อ่ะฮะ ค่ะ อ่า
สนใจไหมกางเต็นท์
สนใจเพราะไม่เคยกางเลยค่ะพี่เป้าในชีวิตนี้ค่ะ
นั่นไงพี่ว่าแล้วจริงๆพี่ชอบสัตหีบนะที่ว่ามันมีกิจกรรมให้ทำหลายๆอย่างมีทะลงทะเลมีภูเขาเออ
ใช่ก็ในตอนนินญ่ามาคือไม่คิดว่าตอนแรกเข้าใจว่าสัตหีบจะเป็นเมืองที่อยู่ติดริมทะเลค่ะพอได้มาเที่ยวเที่ยวหาดต่างๆเนาะก็ทำให้รู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันเป็นที่ที่เที่ยวเชิงอนุรักษ์มากกว่าคือมีทั้งป่ามีทั้งภูเขามีทั้งทะเลมันจะเป็นเที่ยวเชิงธรรมชาติแต่ไม่ใช่อนุรักษ์
อืม เคยได้ยินคำนี้ไหมเบื่อป่าเบื่อเขา
ค่ะ
มาแล้วมาเที่ยวทะเลกับเราไหม
น่ะมาเที่ยวทะเลกับเราไหมไปค่ะพี่ป้าวันนี้นินญ่ามาเที่ยวทะเลกับพี่แล้วเนี่ยเย้
<laughs> เออ
เย้
อ่า
เห็นป้ายแล้วมีคำว่า EOD ตัวใหญ่มากอยู่ข้างหน้าทุกคน
ใช่ ใช่นี่คือหาด EOD
อ่า
แล้วก็
ก็คือ
เราจะเลี้ยวขวา เนี่ยถึงแล้วหาด EOD เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าไป อ่าโอ้คนเยอะด้วยวันเนี้ย จุดที่เราผ่านมาเมื่อกี้เห็นไหมก็เป็นจุดที่สามารถกะจะกางเต็นท์ได้
ค่ะ อือฮึค่ะ
อ่าก็คือว่า นักท่องเที่ยวก็สามารถจะเลือกโซนก็คือมีโซน A กับโซน B ถูกไหม
ค่ะ
อ่าแต่ของเราเนี่ยเดี๋ยวเราไปโซนฝั่งโซน B นะ
เราจะไปกันท้ายหาด
เอ่อ
ใช
ท้ายหาดอ่าห่รือหรือเรียกว่าท้ายหาด ของเราอยู่โซนไหนนะที่พี่บอกเมื่อกี้
สุด สุดเลยจ้ะ
สุดหาดเลยเหรอ
ใช่จ้ะ
นึกว่าสุดเขตเตล็ดเบ็ด
ไม่
เฮ้ โอเค
ได้เลยค่ะ
ร่มรื่นชื่นอุรา
ว้าว ถึงแล้วสวยมากเลย มุมดีมากเวอร์
อ่าลมเย็นมาก
ใช่
แล้วก็ที่จะบอกอีกอย่างหนึ่งตรงเนี้ย มันว้าวตรงไหนรู้ไหม
ค่ะ
เล่นน้ำได้ด้วยหาอาหารทำอะไรได้หมดเลย
อ่า วันนี้พี่เป้าจะมีเซอร์ไพรส์ให้นินญ่าถูกไหม
เรื่องกับข้าวไว้ใจพี่
หนาได้เลยค่ะ เตรียมท้องมา
สั่ง ไม่อด
อ้าวโถเอ้ย อุตส่าห์อดข้าวเพื่อมากินกับพี่เป้าแล้วกินข้าวกับพี่เป้า ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันแล้วนะคะ ตรงหาด EOD ค่ะ ซึ่งหาด EOD ก็จะเป็นจุดที่ คนชอบมากางเต็นท์กัน เพราะอย่างที่พี่เป้าว่าเนาะก็คือจะเป็นโซนที่กางเต็นท์ได้ แล้วก็ติดริมทะเล แล้วก็มีบริเวณที่ค่อนข้างกว้างขวาง ใช่ค่ะ
ใช่ จริงๆมันสะดวกมีทั้งร้านอาหารมีร้านกาแฟมีจุดต่อไฟอะไรเงี้ย
คะตรงนี้เนี่ยก็จะห้ามจับปลาเฮ้ยเป้าแล้วหนูจะได้กินอะไรไหมเนี่ย
ห้ามจับปลาเหรอแต่ว่าเรา
ใช่ห้ามจับปลา
มา มาทะเลมันก็ต้องกินอาหารทะเลนะแต่เดี๋ยวพี่ดูแลให้เรื่องอาหารการกิน
นั่นสิ ได้เลยค่ะอ๋อแล้วก็ที่นี่ถ้าใครกลัวไม่มีห้องน้ำนะคะมีห้องน้ำบริการทั้งห้องอาบน้ำห้องน้ำแล้วก็ถ้าใครไม่รู้จะทานอะไร
อ่า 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 อ่า
มีร้านอาหารด้านนู้นพร้อมห้องน้ำบริการเช่นเดียวกันค่ะ
เหรอนี่ไง
นอกจากจุดกางเต็นท์พี่เป้ารู้หรือเปล่าว่าที่เนี่ยเขายังมีเป็นห้องพักด้วยนะ
เหรอส่วนมากพี่มาก็จะเป็นกางเต็นท์ไง
ใช่
ว้าวไหมว้าวไหม
ดีมากเลย
เออ เห็นไหมคือ เนี่ยตอนเย็นเนี่ย พอดวงอาทิตย์ตกปุ๊บใช่ไหม
ว้าว
เราก็จะเห็นแบบว่าบรรยากาศแบบ คือเห็นไหมมันเป็นจุดกางเต็นท์ริมทะเลที่ ที่ว้าวไหม
ใช่ว้าวว้าวมากเลยค่ะพี่
เออแต่เรื่องแต่ก่อนอื่นเนี่ย กี่โมงเนี่ยต้องไปกางเต็นท์กันก่อน
ไม่มีนาฬิกา
ดูเต็นท์อื่นนี่เขากางกันหมดแล้ว
อ๋ออ๋อใช่เรื่องเวลาการเข้าพัก
เออ
ถ้าทำไมถึงเต็นท์อื่นเขาถึงกางกันนะคะเพราะว่าที่นี่สามารถเข้าได้
อืม
ตอน สิบเอ็ดนาฬิกานะคะแล้วก็เข้าได้จนถึงห้าโมงเย็น
อืม เออ
ก็ทุกคนนินญ่าจะกระซิบนะเนื่องจากนินญ่าทำไม่เป็นเลยใช่ไหมก็เลย ให้พี่เป้า <laughs> พี่เป้าไปเคลียร์ของก่อนเราเราพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวเต็นท์ที่เขากางเสร็จเลยค่ะเห็นข้างๆสวยมาก
นี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เออ
วู้ ดีจัง
เนียนมากแล้วก็
เร็วมาก
แต่เต็นท์สไตล์เนี่ยก็คือ
อ่า
ทรงอินเดียแดงกางง่ายเห็นไหม
อ่า ใช่กางง่ายมากเลยแป๊บเดียวกางเสร็จแล้ว
ถูกต้องจริงๆพี่มีเต็นท์อยู่หลายแบบ
อือฮึ
มีประมาณสี่ สี่แบบ
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยเหลือแบบเดียว
อ้าวที่เหลือไปไหนหมด
ขายทิ้ง
อ้าว
ไม่มีตังค์ซื้อข้าว
อ๋อกางเต็นท์มากไป
เพราะว่าเอาตังค์ไปซื้อเต็นท์หมดแล้วไง
อ่า
ก็เลยตอนนี้ต้องขายเต็นท์แล้วเอาตังค์ไปซื้อข้าว
เอาแต่ข้าวแฮ่จริงหรือไม่จริง
ถูกต้อง เดี๋ยวเราไปกางส่วนด้านหน้าส่วนด้านหน้าเขาเรียกว่า
โอเค
flysheet
ค่ะ
หรือ tarp ซึ่งเราจะเป็นส่วนพื้นที่ใช้สอย
อ่ะฮะ
อ่าเดี๋ยวไปกาง tarp กัน
ไปกางกันเลย
เฮ้ เสร็จแล้ว
สวยงา ม โอ้นี่นะคะคือเต็นท์ ของพี่เป้า ว้าวเป็นการกางเต็นท์ครั้งแรกที่
นี่
ที่ดีมาก <laughs>
เป็นไงบ้างน้องนินญ่า
สนุกเลยค่ะไม่เคยกางเต็นท์แต่ว่าเต็นท์นี้ก็คือกางง่ายมากแต่ว่ามันจะมีเต็นท์หลากหลายแบบถูกไหมคะพี่เป้า
ใช่ก็คือวันนี้พี่ก็จะเอาเต็นท์ธีมสีดำมันก็จะดูเข้ากับบรรยากาศ
อ่ะฮะ ค่ะ
เห็นไหม
อ่ะฮะ
คือเขาเรียกว่าคุมโทน
ใช่คุมความเก๋ๆของเรามากเวอร์
อ่า ใช่ ก็คือตอนนี้ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนการกางเต็นท์แล้วก็เดี๋ยวก็เราก็จะมาจัด
ค่ะ
โต๊ะ
อ่ะฮะ
อ่าไว้นั่งกินข้าวนั่งกินอาหารเย็นกันนินญ่าอยากกินอะไรดีเป็นพวกเอ่อ
นินญ่าว่ามาทะเลเราควรเป็นทะเลไหม
อาหารทะเลหรือ ทะเลเหรอ
ใช่
ทะเลจะกินอะไรดีปะการัง
หนูอยากกินหอยเม่นตอนก้อนหินคลุกกับ ดอกไม้ทะเล
รู้สึกว่าเดี๋ยวไปดูกันว่ามื้อนี้เราจะกินอะไรกันแต่ว่าก็คงไม่พ้นทะเลปิ้งย่างดีไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะทะเลปิ้งย่าง
โอเคได้
เค็มแน่นอนไปดูกัน หาดนภาธาราภิรมย์นะคะหรือว่า EOD นะที่นี้นะเราจะแบ่งส่วนออกเป็นทั้งหมดสองส่วนด้วยกันนะคะอย่างที่บอกไปก็คือส่วนต้น และส่วนท้ายตรงนี้ที่นินญ่าได้ทำการกางเต็นท์นะคะ ซึ่งในวันนี้บรรยากาศในการกางเต็นท์ก็คึกคักแล้วก็ส่วนตัวรู้สึกสนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าบรรยากาศไม่เคยมีมาก่อน ไม่เคยกางเต็นท์ติดริมทะเลขนาดนี้และลายล้อมไปด้วยภูเขานะคะ ซึ่งตอนนี้บรรยากาศยามเย็นเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะคะ ใครที่สนใจมากางเต็นท์ที่ EOD แห่งนี้นะ แนะนำให้เข้ามาก่อน ห้าโมงนะคะ เพราะเขาจะรับแค่ถึงประมาณ ห้าโมงเย็นค่ะ ซึ่งพอมาถึงกางเต็นท์เรียบร้อยจะเป็นเวลาที่พระอาทิตย์ตกพอดีเลย ซึ่งมันจะเป็นจังหวะที่เหมาะสมมากนะคะ ตอนนี้นินญ่ารับชมพระอาทิตย์ที่สวยมากนะคะ ตั้งแต่มาใน Trip นี้เนาะ พระอาทิตย์วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมที่สวยสุดๆไปเลยค่ะ พี่เป้า พี่เป้า พี่เป้าเขาห้ามจับปลานะ
นี่ไง อาหารทะเลที่พี่บอกเห็นไหม
โอ้ มาเขาห้ามจับปลาแล้วพี่เอามาจากไหนเนี่ย
พี่ พี่ว่ายน้ำไปซื้อที่ตลาดมา
อ๋อ พี่ไปซื้อตลาดมา
เนี่ยดูดิ เห็นไหมสดๆเลยเนี่ย
อ๋อโอเคค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวไปทำ
สดมากเวอร์
เดี๋ยวไปทำกินกันเห็นไหมปลาสดๆเลยเนี่ยปูยังเป็นอยู่เลยเห็นไหม
ได้เลยค่ะ ไม่
เออ
ทำไมมันดิ้นขนาดนี้
นี่ไงก็มันสดไงเห็นไหม
ว้าย โอเค
เรามาเรามาทะเลเนี่ยต้องกินอาหารทะเล
ได้เลยค่ะ
สดเลย
โอเคเลยค่ะ
เดี๋ยวไปย่างกัน
โอเคค่ะ
ไม่เป็นไรนะ
ไปค่ะ
อันนี้มุกเว้ย ก็เมื่อกี้พี่ว่ายน้ำไปซื้อที่ตลาดเลย
อ่า ค่ะ
เออเดี๋ยวเรามา ปิ้งย่างกัน
ได้เลยค่ะ
เออดูดีปลาเห็นไหมสดๆเลย
สดมากเวอร์
เพราะนั้นเราก็ บอกเลยว่ามาสัตหีบ
ค่ะ
กินอาหารทะเล
อือฮึ
สดๆ ไป
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยว
รอจุดไฟนะเดี๋ยวจะให้จุดไฟค่ะหนึ่ง
เออ สอง
สองสามปิ๊ง
ปริง
เย้ก็ขอบคุณอาหารที่ดูน่าทานอย่างนี้นะพี่เป้านะคะที่อุตส่าห์ว่ายน้ำข้ามไปตลาดมาเลย
ถูกต้องอันนี้คือพี่ทุ่มทุนสร้างเพื่อนินญ่าเลยนะเพราะว่าไหนๆมาทะเลแล้วก็ต้องได้กินอาหารทะเล
อ๋อ ค่ะ
ก็มี ปู เอ้ยนี่ปู <laughs> ปลา แล้วก็ปลาหมึก
ค่ะ ปลาหมึกใช่เลยน่ากินมากนะคะสามารถเช่าเตาได้เนาะสำหรับใครที่ไม่มีเตาเนาะนินญ่าไม่ได้เอาเตามาแต่พี่เป้าอุตส่าห์ว่ายน้ำไปเอาของสดมานินญ่าก็เลยเช่าเตามาเพื่อการนี้เลย
ใช่ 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 ก็ ที่นี่ก็มีบริการเตา
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีถ่านให้ด้วยนะ
ใช่ก็มาติดต่อได้ซื้อของสดมาแล้วก็มาย่างกินด้วยกันได้โอเคเดี๋ยวเราไปจัดโต๊ะกันว่าอาหารที่เราดำน้ำว่ายน้ำไปซื้อมาเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะไปดูเลย
โอเค
โอเคค่ะก็นี่คืออาหารที่พี่เป้าว่ายน้ำไปซื้อมาเช่นปูเมื่อกี้นะคะก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้
อืม อืม ขามันหายไปไหน
ขาเก้วไปแล้ว
ใช่
กลับบ้านเก่าโอเคแล้วก็ปลาหมึกนะคะแล้วปลากำลังย่างอยู่ส่วนที่เหลือนี่ก็คือเป็นหนึ่งในอาหารทะเลของสัตหีบนะคะที่ไม่ว่าใครจะมาก็จะเป็นเมนูเด็ดเนาะ
อ่า อ่า ใช่ ถูกต้องก็คือจริงๆทะเลสัตหีบนอกจากจะมีทะเลให้ลงไปว่ายน้ำเล่นแล้ว ในทะเลก็ยังมีอุดมไปด้วยกุ้งหอยปูปลานานาชนิด
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ ใครที่มาสัตหีบก็ต้องลิ้มลองอาหารทะเลถูกไหม
ใช่เลยค่ะ
อืมน้ำจิ้มรสเด็ด
ตอนแรกหนูเข้าใจว่าพี่จะเอาหอยเม่นและปะการังให้หนูกินจริงๆแล้วนะ
จะเอามากินทำลิงอะไรหอยเม่น
นั่นน่ะสิโอเคค่ะถ้าสมมุติว่าอาหารที่เราซื้อมาจากภายนอกเนาะไม่พอเนี่ยนะคะทางร้านนะคะยังมีข้าวผัดค่ะพี่เป้ารบกวนเปิดข้าวผัด
อืม ข้าวผัด
หรือว่าอาหารอื่นๆคืออันนี้นินญ่าสั่งเพิ่มมาเนาะเผื่อพี่เป้าไม่อิ่มอันนี้นินญ่าให้พี่เป้านะคะถือว่าเป็นอะไรนะของสัมมนาคุณเผื่อว่าอาหารทะเลมันไม่อยู่ท้องนะคะก็จัดข้าว
ใช่ไหม เหรอ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าเป็นของสมน้ำหน้าคุณ
อ้าวสมน้ำหน้าต้องกินให้หมดนะคะอันเนี้ยอืม
แต่เยอะนะ
เยอะสิคะอันนี้คือจานใหญ่ซึ่งนอกจากข้าวผัดยังมีเมนูพวกอาหารจานเดียวอาหารอีสานหรืออะไรเงี้ยมีเมนูให้เลือกค่อนข้างหลากหลาย
เออ อ๋อ อ่าพวก ส้มตำส้วมตันอะไรเงี้ยมีหมด
อ่าส้วมตันไม่ส้วมตันนะที่นี่ส้วมดีมากทั้งส้วมและที่อาบน้ำว้ายการกินการกินข้าวนะคะ
และจะรอทำลิงอะไรล่ะ
แน่นอนค่ะงั้นนินยากับพี่เป้าขอรบกวนไม่รบกวนขอไปทานก่อนเลยนะคะ
ก็กินดิ อ่า
แล้วเจอกัน
อันนี้ก็พร้อมกับนินญ่าหน้าสดในเต็นท์ของนินญ่าเองนะคะ บรรยากาศก็ดีมากเลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะก็ ถือว่าเป็น Trip การกางเต็นท์ครั้งแรกของนินญ่าที่ที่ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าไม่เคยกางเต็นท์มาก่อน แล้วก็ตอนนี้ก็ได้นอนในเต็นท์แล้ว ก็อนินญ่าขอจบคลิป EOD ของวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ ก็คือ พรุ่งนี้เช้านะพี่เป้าบอกว่าจะพาไปดูแสงเช้านะคะ ก็ขอพาตัวเองพร้อมหน้าสดๆนี้นะคะ ไปพักผ่อนสำหรับค่ำคืนนี้ก่อน บาย สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้เช้าแล้วนะคะ แต่ว่าที่บอกว่านินญ่าจะตื่นมาดูแสงเช้าเนาะ ก็สรุปว่าไม่ทันนะทุกคน นินญ่าตื่นมามันก็สายเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมงเก้าโมงแล้วค่ะ ตอนนี้ ทีมแล้วก็นินญ่าค่ะกำลังเก็บเต็นท์อยู่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะนินญ่าก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามโทรกันเข้ามาได้นะคะ ที่หาด EOD นะคะ ไม่ว่าจะ เป็นการพักที่ต้นหาดหรือท้ายหาดนะคะ บรรยากาศก็ดีเท่าๆกันเลย ถ้าจะให้รีวิวสถานที่สำหรับคืนนี้นะคะ ก็จะบอกเลยว่า ลมดีมากนะคะ เมื่อคืนนอนก็คือนินญ่านอนก็คือกางอีกเต็นท์หนึ่งเป็นเต็นท์สีส้มอันนี้เนาะ แล้วก็พี่เป้าก็นอนอีกเต็นท์หนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าถามว่า บรรยากาศเป็นยังไง อากาศดีไหมนะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้ที่นินญ่ามาเนาะก็จะเป็นช่วงของต้นธันวาคมนะคะ ลมบกเนี่ยออกทะเล ซึ่ง ลมเย็นตลอดทั้งคืนเลยนะคะ ลมเย็นแบบลมหนาวเลย เมื่อคืนก็คืออุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสาม องศาได้นะคะ ซึ่ง เย็นมาก นอนเย็นยิ่งกว่าเปิดแอร์ที่บ้านอีกค่ะ ซึ่ง ก็จะแนะนำทุกคนว่าหาดนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ชอบกางเต็นท์แล้วก็อยากจะดูวิวทะเลไปด้วยนะคะ แต่ว่าใครที่จะมาให้รีบมานะคะ มาในช่วงของวันหยุดติดๆกันเนี่ยคนก็จะแน่นแบบนี้เลยนี่ คือจะแน่นตลอดทั้งแนวหาดนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่รับจองเนาะ ต้องรีบมาแล้วก็มาจับจองพื้นที่กันเอง ดังนั้น ใครสนใจนะคะ ต้องหาโอกาสวันหยุดหรืออะไรเงี้ย มาก่อนล่วงหน้าที่เขาจะหยุดกันไม่งั้นที่ก็จะเต็มนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นินญ่าขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ